กราบสวัสดีครับผม
วายควันหอม
วาย นั่นกูว่าแล้วโดนอีกแล้ว นะท่านผู้ชมเสียงปริศนาก็นี่นะครับวันนี้เรามากันที่ท่าสะอ้านเหมือนเดิมนะครับเอารถ เอาเครื่องมาประกอบให้ป๋าแกนะครับในวันนี้ก็มีช่างอามติดรถมาด้วยนะครับ ทรงเหมือนแบบเบื่อบ้านไม่อยากอยู่บ้านแล้วก็มากับกูนี่แหละ
ไม่มีอะไรทำเลย
นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาประกอบเครื่องแล้วก็เซตนู่นเซตนี่ให้ป๋าแกนะครับตอนนี้ก็ฝนก็ลงนิดหน่อยนะ กูมานี่ก็ยังไม่พ้นฝนนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรถนะครับไปดูรถแล้วก็เดี๋ยวเราก็ประกอบเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะตอนนี้ก็นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวกำลังจะเข็นออกมานะครับ เครื่องก็อยู่ในรถ เอารถมาจอดไหนป๋าจอดข้างในเหมือนเดิมไหมหรือไง
ได้
ได้นะ
แต่จ่องในตอนนี้ก็ได้
ได้ป๋าจอดนั่นก็ได้จะได้หยิบเครื่องไม้เครื่องมือง่ายๆ ตอนนี้ก็กำลังประกอบนะท่านผู้ชมให้ช่างอามประกอบนะครับผมเพิ่งไปยกเครื่องมือมา ต้องใช้อะไรเปล่า
เดี๋ยวคลายน็อตก่อนพี่เดี๋ยวค่อยใช้
ข้างบนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อข้างบนแน่นท่านผู้ชมอันนี้เป็นเสื้อที่เอาไปขัดมานะครับขัดนะครับไม่ได้คว้านเพราะว่าปอกมันบางก็เลยไม่คว้านก็จะมีรอยเส้นนิดหน่อย กล้องเห็นป่าวะ นะครับจะมีรอยเส้นนิดหน่อย คว้านไม่หมดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเหมือนรอยใช้งานอ่ะ ขัดแล้วนี่ก็แถมแยงให้ไป เพราะว่าลูกมันใหญ่นะครับไม่แยงมันเดี๋ยวมันจะร้อนเดี๋ยวมันร้อนก็เลยแยงไปนะครับ
มันจะร้อน
ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมงานแยงแบบแยงเหมือนลงสนามเลย แยงประมาณนั้นเลย แยงไม่หวดหลังถนนแต่ป๋าแกก็ไม่ได้ขี่อะไรขนาดนั้นหรอก
ปากแกอ่อน
<laughs>
ก็ไม่ค่อยไว้วางใจไง ของพวกนี้ไว้วางใจยากไอ้เหี้ย
สัตว์
แม่งเดี๋ยวอาจปืดเข้าไปสัตว์
ความที่หายถามหาเลยแหละ เดี๋ยวค่อยใส่ท่อนะท่อได้ใส่ที่หลังเลย
ได้ใส่ทีหลังสุดก็ได้ตั้งวาล์วก่อนใช่ไหม
เพราะมันต้องเปลี่ยนก็ใช้รถผมก็ไซส์นี่แหละ
เหรอ
ก็ยังใช้ได้เป็นปี น็อตผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะป๋า
โอเค
ติดต่อข้อมูล
คัดไม่ต้องตั้งแล้วเนี่ยได้แล้ว
ได้ไหม
ได้ป๋า
ผมเอาแค่หน่อยเดียวนะ
เอาหน่อยเดียวยังไงอ่ะ
หมายถึงว่าปล่อยหน่อยเดียวอ่ะ
ปล่อยหน่อยเดียวแบบกลางนี้แล้วปล่อยงี้เหรอ
เออเนี่ย เนี่ยอยู่ออกมาแค่นี้เนี่ย
อุ้ยต้องตั้งค้าต่อมาอีกนะเนี่ย ป๋าจะเอาอย่างนั้นเหรอ
เออ
ลำบากเราอีกแล้วอย่างนี้ต้องลองขี่ ไอ้ตั้งให้มาตรฐานอะตั้งได้แต่ตั้งให้มันให้เหนือมาตรฐานอะยาก
อ๋อ หรือว่าเรา หรือว่าเราผ่อนตัวนี้ดี
ตัวนั้นไม่ได้ป๋า ตัวนั้นไม่ได้มันตั้งจากตัวนี้ครับ
เหรอ
ตั้งจากตัวนี้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้แล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมยังไม่ได้ล็อกอันนี้เดี๋ยวล็อกให้มันมีระยะซีดีของมันก่อน
ต้องตั้งออกมาเหมือนไอ้คันนู้นอ่ะคันที่มาทำที่บ้านเนี่ย
เออ
แบบนั้นนะปล่อยคันนิดเดียวป๋าน่าจะแบบนั้น
เออ
แบบนิดเดียวเลยเหรอป๋า ได้
ตามสไตล์นั่นแหละพี่แกไม่อยากกำเยอะกำเยอะมันปวดนิ้ว
ไม่ใช่ปล่อยโอ้โหแบบ ปล่อยโอ้โหคล้ายเกือบสุดมือ
ใช่ป๋ามันประมาณนั้นแหละ น้อยไหม
ประมาณนี้นะ เนี่ยจังหวะนี้มันประมาณนี้
มียังเยอะอยู่ใช่ป่ะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ ไม่งั้นต้องใช้สาย TZM
เนี่ยสายที่เอ็มซื้อมาแล้ว
ใช่เหรอ
ซื้อมาเผื่อแล้วเผื่อใจไปแล้ว เดี๋ยวลองกำดิ กำมาเลยกำมาเลย
กำ
ปล่อยดิ
ปล่อย
ลองกำดิ
กำ
ไม่จากไหม
ไม่จากเลย
กำไว้ดิกำไว้เลย
กำแล้ว
ปล่อย
ปล่อย
กำดิ
น้อยมาก
น้อยยังน้อยอยู่ใช่ไหม กำดิ น้อยเหมือนกันปล่อย
น้อยมาก
กำไหม ได้อยู่ไหม
ได้เนี่ยประมาณเนี้ยจากแล้ว
โคตรน้อย
เนี่ยแค่เนี้ย
<laughs> ประมาณนี้ป๋าว่าไง
เนี่ยประมาณเนี้ยป่ะเนี่ย
เออนะ
ประมาณนี้
เอางี้นะ
อ่าฮะ
ป๋าเอางี้นะนายเอาลองกำดิ
เนี่ยกำสุด
กำสุดปะ กำที่กำแล้ว
กำละ
น้อยนะเนี่ย
น้อยอยู่นะ
เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงแล้วกัน ปล่อยเลยไป กำดิ เนี่ยค่อยพอได้อยู่
อันนี้กำสุดแบบ
น้อยอยู่ไหม
เนี่ยปกติ
ประมาณนี้มันเป็นไงป๋าได้อยู่ไหม
มันต้องลองวิ่งดูป่ะ
เดี๋ยวผมมีสายที่ ZM ให้ป๋า
เดี๋ยวตั้งเอาแค่นั้นแหละเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นสาย TZM ตั้งอีกทีเนาะพี่เนาะ
เออน่ะ
ได้อยู่นะป๋า
เอเวลาปล่อยเดี๋ยวตัวมันแค่นี้พอ
ใช่ป๋า อามกำดิกำเลยกำเลย
กำ
กำเลยอ่ะ เพราะว่าจะหมุนในตัวนี้
อ๋อ
แต่ไม่งั้นแม่งหมุนตาม เว้ยไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ไม่น่าตั้งเลย ปล่อยไป
ไม่ตั้งเสือไม่น่าตั้ง
ไม่ต่างจากตอนแรกเลยอันนี้ป๋าหานี่มาให้แล้วนะ
อะไรอ๋อ
ไอตัวที่มันหายอ่ะ
โอเค
อะไรพี่
ไอแผ่นเหล็กรองน้ำมันเครื่อง
อ๋อที่
ที่เอาจากพี่ตั้มมา
ให้พี่ตามวิ่งมาให้อ่ะ
ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วท่านผู้ชมเอาไปว่าเกือบเสร็จแล้วกันนะ มาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าใส่ถังน้ำมันก่อน
เอาน้ำมัน
ปิดปากคาบูนะ เดี๋ยวปิดให้
อะไรดังอ๋อโดนขาดเหล็ก
เดี๋ยวเป็นไงป๋า เดี๋ยวก่อน
เงียบ ต้องอย่างเงี้ย
เนี่ย นี่ท่านผู้ชมติดเครื่องแล้วนะครับเงียบกริบเลย นะเบิ้ลเครื่องได้ช่างอาม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้ำมันออโต้ลูป
อ๋อไล่ก่อน
ไล่น้ำมันออโต้ลูปก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ้ล
เกือบแล้ว ไล่มาไหมเนี่ย
มาผมไล่ลมอยู่รอแป๊บนึง
มาน้อยกำลังมานะครับ
มา
เจ้าของรถถูกใจเลย นะ
ข้างมันจะหนา
อ้วก ปรับเข็มไหมเปลี่ยนเข็มไหม
ต้องเปลี่ยนเข็มเป็น
ล็อกหนึ่งเลย
ล็อกหนึ่งหรือเปล่า
ล็อกบนเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเข็มดูว่าท่านผู้ชม อันนี้มันเหมือนจะติดหนานะครับ
เนี่ย มันได้แค่ประมาณ 7-8 พันรอบเอง ปกติมันต้องหมื่นกว่าขึ้นอ่ะ
ก็ เดี๋ยวลองดูก่อน
เสียงมันไม่แวะเท่าไหร่
มันไม่แวดขึ้นเนาะ
ปกติถ้าวาบนเนี่ยแวะเลย นี่มันโอ้
หรือไม่อยากลองเปลี่ยนกล่องไฟดู ถ้าปรับไม่หายเปลี่ยนกล่องไฟเลย
ใช่
เดี๋ยวคนละเรื่องเลยแหละ ไฟคนละเรื่องเลย
ไฟมันจะแรงกว่าหน่อย
เล็ก CDI อ่ะอุ้ยลูกชักเย็นเจี๊ยบ
โอ้โหหนาเต๋อแน่นอนเลย ไม่แน่อาจจะลมหนูนี่มันอาจจะใหญ่
เดี๋ยวลองดูเป็นเข็มแรกอุ้ยลูกชักอย่างก็แช่น้ำแข็งนะ
เย็นเจี๊ยบเลย
อย่างก็ลูกชักแช่น้ำแข็ง
ล็อกสามอ่ะ
สาม
งั้นต้องเขี่ยลงเหลือ ล็อกหนึ่งดู
เอาขึ้นไปข้างบนสุดเลย
อากาศลงมาที่แรกเขาปิดอากาศเนาะพี่
เหรอ
เขาปิดอากาศมาสุดเลย
แรงว่ามันหนาดิ มันต้องเอาอากาศออกสักรอบครึ่งมาตรฐาน
ไม่มาตรฐานฟังเสียงเขาดีกว่า
ก็จริงอ่ะไม่แต่ค่าเริ่มต้นไง
อ๋อ ว้าวเปิดไหมล่ะ
เปิด
เหรอ
ดูแล้ว ไอ้นั่นอาทิตย์ที่แล้วก็ดู เช็คแล้วมันเหมือนอาการไม่เปิดเลยแต่มันเปิด
เสียงมันออกเงี้ยฮะ
ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวพี่
ได้ ผมขัดได้
ได้นะ เอามือออกแล้ว ลองขี่ดูก่อนไหมป๋าแล้วเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล่องไฟให้
เดี๋ยวผมจูนอากาศพี่
แต่อันนี้รอบก็ขึ้นมาเยอะอยู่เนาะ ให้ป๋าเขาไปลองขี่มั่ง ให้ป๋าเขาไปลองขี่ก่อนสิ เดี๋ยวนะป๋าเดี๋ยว เดี๋ยวโซ่ยังไม่ได้ตั้งเลย
พ่อ
เดี๋ยวป๋าลงมาก่อน
เอ้ยถอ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 ย ถอยเลยครับป๋า ถอยเลยครับ ถอยเลย ถอยเลยครับ นิดนึงครับ โอเค
วิชามาร
เรียบร้อย ได้แล้วครับ
<laughs> วิชามาร
วิชามาน
ตึงเปี้ย
ตึงเปี้ยเดี๋ยวไปลากสักสองเกียร์ก็หย่อนละ
แรงอัดดีไหมป๋า
คันเร่งไปห่างๆนะป๋าเดี๋ยวตั้งั
ค ดเป็นไงป๋า
ครับผม
คัดได้เลยใช่ไหม ป๋าแกชอบคัดตื้นๆ
ครับ
ฟันหายไปไหนหมดวะ เป็นไงป๋าโอเคไหม
แม่เสียงท่อมันดียัง
ผมก็ว่าอะไรมันสั่นเวลาเบรกอะไรสั่นดิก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 
อะไรสั่นวะ
ท่อขันไม่แน่น
อ๋อ
นี่ใช่ใช่ใช่
ตอนว่าเอาคอออกไง ได้ป๋าเดี๋ยวขันให้ครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้รอบนี้ท่านผู้ชมใส่เป็นกล่องใหม่เข้าไปนะครับกล่องเก่าก็ไว้นี่เป็น2กล่องแต่ใส่กล่องเดียว นี่ท่านผู้ชมเสียงก็จะเปลี่ยนนะครับเสียงจะใสขึ้นเป็นไงป๋าขับเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
ดีกว่าเก่าเยอะ
อ๋อแจ่มเลยป๋า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรา ส่งงานกันไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เราจะเตรียมกลับบ้านนะแล้วก็อาจจะไปแวะนู่นแวะนี่สักหน่อยนะครับรถคันนี้ก็เป็นอันสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับซื้อมา ก็ไม่สมบูรณ์จัดให้ไปแล้วนะครับเครื่องเงียบๆกันเลยทีเดียวเชียว